อันยองสวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอคังฮเยวอน นักแสดง วิชวลไอดอล ท่อนร้องน้อย เรื่องราวน่าสนใจของเธอจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เยวอนได้ปล่อยอัลบั้มพิเศษ Winter Special Album W ซึ่งมีทั้งหมด ห้า เพลง นำโดยเพลง Winter Poem อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ
This party's all for you.
คังฮเยวอน เกิดวันที่ ห้า กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่ยังซาน จังหวัดคยองซังใต้ เธอมีน้องชายหนึ่งคนชื่อคยองอู เธอจบการศึกษาจากฮาลิม มัลติอาร์ตสคูล สาขา Broadcasting and Entertainment โดยจบรุ่นเดียวกันกับชเวเยนา เยริ และเวต จูอี และแนนซี่ โมโมแลน โกอึน เพอร์เพลคิส ยอนจอง อูจูซอนยอ คิมลิฟ และชิว ลูน่า ฮวียอง เอส เอฟ ไนน์ อึนบิน ซี แอล ซี และอูยอง เอทีส เป็นต้น จุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการ เธอได้เข้าเด็กฝึกของค่าย Music K Entertainment และค่าย เอช วาย ดับเบิลยู วาย Entertainment เฮวอนเกือบได้เดบิวต์กับวง Day Day มาแล้วด้วย ก่อนที่เธอจะได้ไปอยู่ค่าย เอท ดี Creative ต่อมาเธอได้เข้าแข่งขันในรายการ Produce สี่สิบแปด รายการ Survival ของช่อง Mnet ที่จะหาสมาชิก สิบสอง คนสุดท้าย ที่ได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ จากเด็กฝึกทั้งหมด เก้าสิบหก คน ซึ่งมีทั้งเด็กฝึกจากเกาหลี และเด็กฝึกญี่ปุ่นจาก สี่สิบแปด Group เฮวอนมาในฐานะตัวแทนหนึ่งเดียวของค่าย เอท ดี Creative เธอได้รับความสนใจเนื่องจากความสวยของเธอ และเธอยังมั่นใจอีกด้วยว่าตัวเองนั้นน่ารัก และมีความใสซื่อบริสุทธิ์ โดยทำการแสดงเพลง You and I ของ ไอ ยู
내 맘 되기가 두려워 가슴이 막 벅차서 시계를 더 버티고 싶지만 싶지만
แต่เธอก็ยังแสดงออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ก่อนจะโดนประเมินให้อยู่กับคลาส F ก่อนที่เธอจะได้มาฉายแววกับการแสดงเพลง บูมบายา ที่แม้ว่าตอนแรกพวกเธอหลายคนในทีมเริ่มจะถอดใจกันไปแล้ว เยวอนได้ตัดสินใจร้องในท่อนแรปของเพลงนี้ และก็ได้รับความสนใจจากผู้ชม
빰 빠라빠라 빰빰빰 지구나 비할 준비를 짠짠짠 Hands up 내 손엔 바로 블루 핸이 네가 말로만 듣던 걔가 나야. 야야야 뿜빠야 야야야. 어 이제 달려야지 뭘 어떡해. 난 철없어 겁 없어 맨 오빠야 램보. 오늘은 너와 나 저름에 갬보. 감히 날 막지마. 혹시나 누가 날 막아도 I'm gonna 램보.
ทำให้ทีมสแน็คพลิกชนะไปได้อย่างเหนือความคาดหมาย ในช่วงเวลานี้เองที่เธอได้สร้างมิตรภาพกับน้องซาโต้มินามิ และได้สนิทกันถึงขนาดเรียกเธอว่าคังจังเลยทีเดียว อันดับของฮเยวอนขึ้นมาสูงขึ้นมากๆ หลังจากได้แจ้งเกิดกับบทบาทแรปเปอร์สุดใสซื่อ ฮเยวอนก็ได้รับหน้าที่แรปเปอร์ต่อในรอบต่อมากับเพลง Don't Know You ของ Heize ซึ่งคราวนี้เธอได้เขียนเนื้อร้องท่อนแรปเป็นครั้งแรกด้วย
우린 너무 늦었는데 너 자꾸 이러면 어떡해. 에이, 우린 결국 또 반복되고 끝일 텐데. 네가 떠나고야 나를 기억해. 나를 추억해. 돌아봤으면 네가 부를 때.
ในการแสดงรอบต่อมาได้เป็นการแสดงเพลงใหม่ ซึ่งเธอได้ไปอยู่กับทีมเพลง See You Again
나 그대 다시 만나 너에게 나 할 말이 참 많은데 나를 기다리는 시간이 흘러 우리 다시 만나는 날 기다림 끝에 더 큰 행복이 있을 거라. 우리 서로에게 딱 노래가 끝날 때쯤 너를 찾아올게. 조금은 힘들어도 날 기다려줘 babe.
ก่อนที่เธอจะผ่านมาถึงรอบสุดท้าย จากตอนแรกผู้แข่งขัน เก้าสิบหก คน จะเหลือเพียง ยี่สิบ คน โดยจะมีการแสดงเพลง เนโกย่า ก่อนจะเป็นการแสดงเพลง final สอง เพลงคือ Be Together และเพลง You Are in Love Right โดยฮเยวอนได้อยู่กับทีมเพลง You Are in Love Right ซึ่งนำมาโดยเซนเตอร์ชเวเยนา และสุดท้ายก็ได้ประกาศผล สิบสอง สุดท้ายที่ได้เดบิวต์ ซึ่งฮเยวอนได้จบอันดับที่ แปด ด้วยคะแนนโหวต สองแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสอง คะแนน และก็ได้เดบิวต์ในนามวง IZ*ONE โดยรวมระยะเวลาของการเป็นเด็กฝึกของฮเยวอนคือ เก้า เดือน และได้มีสีประจำตัวในวงคือสีส้มโครัล พร้อมกับได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันสิบแปด ด้วยมินิอัลบั้มแรก Color Lies พร้อมกับเพลงไตเติ้ล La Vie en Rose โดยฮเยวอนได้รับตำแหน่งเป็น Lead Vocal Sub Rapper และ Visual ในเพลงนี้ฮเยวอนอาจจะได้ท่อนร้องที่น้อย แต่ก็เป็นท่อนที่หลายคนสามารถจดจำได้ หลังจากนั้น IZ*ONE ก็ได้ปล่อยเพลงมาเรื่อยๆ มีการ comeback ทั้งฝั่งเกาหลีและญี่ปุ่น รวมถึงการไปเดินสายคอนเสิร์ต Eyes on Me ในประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น ไต้หวัน ฮ่องกง ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย IZ*ONE ได้ปล่อยผลงานเพลงมากมาย ประกอบไปด้วย สตูดิโออัลบั้ม สอง อัลบั้ม
나의 시간이 됐어. 특별해지는 너와 나 지금이라고 내 맘에 태양을 꼭 삼킨 채 にじゅうよじかんじゅうそばにいたくなる。絶対振り向かない
สี่ มินิอัลบั้ม
에게 더 다가가 다가가. 너너 너 나를 믿어줄래? 어서 내게 더 더 더 네 맘을 열어줄래? 신비로 상상했던 모든 순간들이 춤을 춰 baby 위로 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 춤을 춰 baby 너를 위해서 yeah. Next one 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 전에 분명 못한 우리 이야기 내 맘 휘휘 파노라마
และ เจ็ด ซิงเกิล
そういうルールもいいかもしれない。優しさで支えてないと傾いてしまうよ。それでもいいあなたに操られて笑い街までどう飛行しようか。 Take me to Los Aires, Buenos Aires. Have you ever been there? Take my heart, I got you, yeah, I got you.
ซึ่งในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด IZ*ONE ก็ได้มียอดขายรวมกว่า สองจุดเจ็ดเก้า ล้านอัลบั้ม และในช่วงโควิดที่จัดคอนเสิร์ตไม่ได้ ได้มีคอนเสิร์ตในรูปแบบออนไลน์แทน ครั้งแรกกับ IZ*ONE Online Concert Valeric Theater เมื่อช่วงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ
멋있어 까칠까칠하지만 한 번만 보고파 알고파 함께 춤추
และครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาใน IZ*ONE Online Concert One The Story และแล้วกว่า สอง ปี หก เดือน วันที่ วี จี วอน หลายคนภาวนาและไม่ต้องการให้มาถึงสำหรับการประกาศยุบวงอย่างเป็นทางการ ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด สิบสอง สาว IZ*ONE ได้หมดสัญญา และสมาชิกแต่ละคนกำลังแยกย้ายกันไป โดยกลับไปยังต้นสังกัดไปตามเส้นทางเดิมของตัวเอง หรือเส้นทางใหม่ๆ ฮเยวอนเป็นหนึ่งคนที่มีงานเดี่ยวเข้ามารัวๆ ไม่ว่าจะเป็นงานรายการทีวี ทั้งเปิดช่อง YouTube ของตัวเอง งานถ่ายแบบนิตยสารต่างๆ เช่น ร่วมงานกับโจยูริใน Elle Korea และ First Look เป็นต้น งานโฆษณาต่างๆ และรวมถึง brand ambassador ไม่ว่าจะเป็น Dior Alexandra McQueen Celine Bulgari Tory Burch I am Libre Yves Saint Laurent Le Coq Korea Versace ด็อกเตอร์ Martens New Balance ถ่ายโฆษณาหนังสั้นของ Soda Camera ที่แสดงร่วมกับนักแสดงอนุพัมที่รับบทเป็นอาลีใน Squid Game ด้วย
진짜 잘 나왔다. 나 이거 인스타 올려야지. 아, 진짜 진작에 이걸로 찍을 걸 그랬어. 맞죠? 이거 무슨 어플이에요?
소다.
소다.
และเธอยังได้ออก photobook ของตัวเองด้วยในชื่อ Photobook Beauty Cut คังฮเยวอน ที่โอติ่งได้เคย unboxing ไปแล้วด้วย สามารถดูกันได้ และฮเยวอนยังได้ปล่อยซิงเกิลพิเศษ First Love Letter
잔잔한 바 내 꿈 틈새
ฮเยวอนยังได้ออกรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการท่องเที่ยวรายการใหม่ของ Idol Life Original Adola Travel Agency Cheating Trip ร่วมกับแชยอนและยูริ และได้เข้าร่วมรายการ My K Star Family รายการเรียลิตี้ครอบครัวสมมุติ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันของช่อง เอ็น บี ซี และ Discovery Channel Korea โดยเป็นการรวมตัวกันของไอดอล Gen หนึ่งถึงสี่ ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม บ้าน บ้านแรก ครอบครัววุ่นๆระดับโลก กับสมาชิกในบ้านที่มี สาม หนุ่มสุดซน เซียวจวิน หยางหยาง และเฮนเดรี่ จากเววี และพี่สาวพราวเสน่ห์ ยูบิน Wonder Girls บ้านที่สอง นำมาโดย ซอนโฮยอง จี โอ ดี กับหลานชายสุดป่วนทั้ง สาม คน ซออึนกวัง บี ทู บี ฮยอนแจ The Boys และน้องคิมคังฮุน มาอยู่ร่วมกัน และบ้านที่ สาม กับเรื่องราวความรักของสองคู่แต่งงาน เยซอง ซูเปอร์จูเนียร์กับอิมนายอง และคู่ของอีแดฮวี เอ บี ซิกซ์ และคังฮเยวอน สามารถติดตามดูได้ทางช่อง Discovery Channel Korea และดูย้อนหลังแบบภาคไทยได้ทุกวันอาทิตย์เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า ทางช่อง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม
เขาจะให้เราแต่งงานงั้นเหรอ ฉันเองยังไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลยค่ะ มันเลยรู้สึก เหวอ ๆ
และปีหน้า สองพันยี่สิบสอง ก็ได้คอนเฟิร์มแล้วว่า ฮเยวอน จะเป็นหนึ่งในนักแสดงของเว็บซีรีส์เรื่อง Best Mistakes ซีซั่นสาม โดยจะรับบทเป็นจินเซฮี นักศึกษาเอกธุรกิจ สวย รวย เก่ง นอกจากนักแสดงนำในซีซั่นหนึ่งและสองแล้วก็ยังมีวอนพิวเดซิก ฮยอนซอก ซี ไอ เอ็กซ์ และนานาอูอา มาร่วมแสดงด้วย รอติดตามดูกันได้เลย เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของฮเยวอน เธอสามารถเล่นกีตาร์และเปียโนได้
返品交換は受け付けません。ご了承ください。
ฮเยวอนเลี้ยงสุนัขหนึ่งตัวชื่อ เจเจ งานอดิเรกของเธอคือดูอนิเมะ เธอชอบทั้งเรื่อง One Piece
誰も失わないように、誰も送ってないように。よセコンド。
Bleach Violet Evergarden Love Live
ニコニコニ
Pokemon
かが預けたメタモメタモ。
และ Attack on Titan เป็นต้น
저 지금 래퍼는 아니고요. 어, 그리고 저는 애니를 좋아합니다. 진격의 거인 삼 기 나왔으니까 많이 많이 봐주세요.
ฮเยวอนมีความสามารถพิเศษในการกินที่ไม่ธรรมดา
내 거야.
맛있지? 음, 맛있어. 맛있어, 맛있어.
크림.
ฮเยวอน ยังชอบกินขนมมากๆ ของที่เธอชอบกินคือทาโกยากิ และไอศครีมวานิลา เธอยังมีฉายาที่คนไทยเรียกด้วยในชื่อก้าวเพราะหน้าคล้ายกับก้าวสุภัสรา นักแสดงสาวชาวไทย เธอยังได้มีฉายาใหม่ว่ากวางเพงยีหรือนิ้วหอยทาก หลังจากไปไฟกับแฟนๆในแชทกลุ่มแฟนคลับ เมื่อเธอได้ส่งรูปนิ้วของเธอลงไป และได้บอกว่าเป็นมือของเธอเอง ก่อนจะโดนเตะออกจากกลุ่ม สามารถหาดูได้ทางช่อง YouTube ของฮเยวอนเลย และเธอยังมีความสามารถพิเศษคือการถ่ายรูปเซลฟี่ สมัยอยู่กับ IZ*ONE เธอมักจะเป็นคนปิดไลฟ์อยู่เสมอ ไม่ว่าเธอจะอยู่ตรงไหนก็ตาม
자, 하나, 둘. 인사하고 인사하고 인사. 인사하고. 네, 지금까지
คังฮเยวอนยังได้ประกาศตัวว่าเป็นแฟนคลับของโนเจเวบีโดยได้ไปคอมเมนต์ในไลฟ์สด ไอ จี ของโนเจ จนโนเจได้โผล่เซอร์ไพรส์ในช่องของเธอ ถึงกับเสียอาการกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าโมเมนต์ของคู่นี้น่ารักมากๆ เราสามารถติดตามอินสตาแกรมของฮเยวอนได้ ตามที่ขึ้นอยู่นี้เลย และเธอมี Twitter และช่อง YouTube ที่เราสามารถตามคอนเทนต์สนุกๆและเบื้องหลังต่างๆของฮเยวอนกันได้ ไปกด subscribe กันได้เลย ตอนนี้ สี่แสน กว่า subscriber แล้ว ได้โล่เงินเรียบร้อยแล้วด้วย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ฮเยวอนได้ปล่อยอัลบั้มพิเศษ Winter Special Album W ซึ่งยังมีทั้งหมด ห้า เพลง ซึ่งได้รวมถึงเพลง First Love Letter ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ด้วย โดยจะนำมาโดยเพลง Winter Poem อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงด้วยนะครับ
Tiny star 널 머금은 채 어느새 너로 물 My best part is all for you.
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของคังฮเยวอนนี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของเธอเท่านั้นที่เราได้รวบรวมมา ใครชอบอะไรตัวเธอกันบ้าง คอมเมนต์กันได้ หากมีข้อมูลผิดพลาดอะไร ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางของเรา กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ อันยอง
따뜻한 크리스마스 보내세요. 메리 크리스마스! 안녕!